ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาบอกข่าวดีนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวหลุดออกมานะครับว่าชุดหมวก F นะครับเนาะจะสามารถแลกได้ด้วยผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าข่าวหลุดมาขนาดนี้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูนะครับเนาะว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าเป็นข่าวหลอกหรือเปล่านะครับเนาะคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาตอบด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่มีผนึกคริสตัลตอนนี้นะครับเนาะก็คงจะยิ้มอยู่นะครับเนาะว่าต้องได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีโอกาสได้แน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรับนะครับเนาะแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะครับเนาะแล้วก็จะสุ่มให้ดูนะครับว่ารับได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ผนึกคริสตัลนะครับเนาะสามารถแลกชุดหมวก F ได้หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็พี่จะมาอัปเดตด้วยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะว่าจะมีอัปเดตหรือว่าจะมีชุดใหม่เข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่พลาดแน่นอนนะครับเนาะแต่สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรฟรีนะครับเนาะคลิปนี้ก็มีแจกเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรไม่เคยมีเพชรสักแดงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่เคยนะครับเนาะเติมเพชรเลยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็มาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 5,000 คนดูนะครับวงน้องก็ง่ายนิดเดียวประมาณนี้นะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมผนึกกีตาร์นะครับเนาะที่สามารถแลกในส่วนของชุดหมวก F ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีข่าวหลุดออกมาแบบนี้นะครับเนาะว่าชุดหมวก F นะครับเนาะเราสามารถแลกแบบนี้ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีตอนนี้นะครับคงดีใจมากๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะสามารถแลกได้แบบนี้นะครับเนาะเพราะว่าข่าวหลุดมาแบบนี้นะครับวงน้องแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมวก F นะครับเนาะจะไม่มีทางกลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแบบนี้แน่นอนนะครับวงน้องเซิร์ฟอื่นพี่ไม่รู้นะครับเนาะแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็ไม่มีแน่นอนนะครับเนาะพี่กล้ายืนยัน 1,000% เลยนะครับเนาะว่าไม่กลับมาแบบนี้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดหมวก F นะครับจะกลับมาในรูปแบบสุ่มหรือว่าเป็นกล่องนี่นะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะก็คือเซิร์ฟนอกนะครับเนาะไม่แน่นะครับอาจจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าจะกลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟนอกนะครับหมวก F ไม่ได้ rare นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าปักธงก็ไม่ได้ rare หมวก F ก็ไม่ได้ rare นะครับเนาะชุดกล้ามทองก็ไม่ได้ rare นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า rare แค่ในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนแต่ละเซิร์ฟก็มีของ rare ของแต่ละเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟของเรานะครับก็เป็นการแบบว่าฮิตใช้หมวก F กล้ามทองแล้วก็ท่าปักธงนะครับเนาะแต่พี่ขอยืนยันได้เลยนะครับว่าท่าปักธงนะครับเนาะหรือว่าหมวก F นะครับจะไม่กลับมาแบบนี้แน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแค่ข่าวหลุดมาเฉยๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไหนๆก็ได้อัปเดตแล้วนะครับเนาะพี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูเลยละกันนะครับก็คือสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามา 100% แน่นอนนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของฟาร์มาร์นะครับวงน้องที่แบบว่าเราจะสามารถแลกได้แบบถาวรนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะผนึกคริสตัลนะครับใครที่แบบว่ามีผนึกคริสตัลนะครับก็สามารถแลก skin ปืนได้ถาวรแล้วครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือชุดเก่าๆชุดเดิมๆนะครับเนาะที่เคยแลกได้นะครับก็จะกลับมาเหมือนกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดเดิมๆก็คือชุดสมัยก่อนนะครับเนาะจะกลับมาแน่นอน 100% นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดเก่าๆนะครับเนาะก็เตรียมแลกได้เลยนะครับเนาะเพราะว่ากำลังจะกลับมานะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องเพราะว่าทุกอย่างนะครับเนาะกำลังจะกลับมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะจะได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะส่วนที่จะกลับมาเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนฟาร์มาตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นของใหม่นะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามาพร้อม UMP นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะจะมีการกลับมานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดค้างคาวตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าปัจจุบันก็ยังไม่ได้เอาออกไปนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็กลับมาเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าจะมีการกลับมานะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะกลับมาแบบว่าสายฟรีเลยนะครับเนาะก็คือสามารถแลกได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะกลับมาไม่เหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็ของแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะกลับมาไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าของ rare ต่างกันไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะที่แบบว่าจะกลับมานะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเนาะจะสามารถรับได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับได้แน่นอนเลยครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่ามีทั้งชุดสายฟรีมีทั้งชุดสายเติมนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่หมวก F นะครับเนาะก็กลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับหมวก F นะครับวงน้องพี่ขอยืนยันได้เลยนะครับเนาะว่ากลับมานะครับเนาะเพราะว่า GM ก็ประกาศแล้วนะครับเนาะว่าหมวก F จะกลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็รีบสะสมเพชรไว้ได้เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวใหม่นะครับก็จะมีแน่นอนนะครับน้องอัปเดตเข้ามาแน่นอนในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเราก็จะมาแน่นอนนะครับน้องไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับชุดที่แบบว่าเสียเพชรเสียตังค์หรือว่าชุดฟรีนะครับน้องก็จะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับน้องสำหรับชุดตัวนี้นะครับน้องก็ถือว่าสวยมากๆนะครับน้องเรียกได้ว่าเอฟเฟกต์เต็มตัวเลยนะครับน้องแถมยังสามารถรับได้ฟรีๆด้วยนะครับน้องก็ใช้เพียงผนึกคริสตัลนะครับน้องในการแลกนะครับน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องแต่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าบางเซิร์ฟนะครับก็มีทางด้านของ skin ปืน AUG นะครับน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AUG ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการกลับมาด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทางด้านของชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ได้กลับมานะครับเนาะก็เป็นชุดเก่านะครับเนาะแต่มาวางขายนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับชุดที่แบบว่ากำลังจะกลับมานะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็มีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นชุดเดิมๆนะครับเนาะสมัยแต่ก่อนเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะกลับมาทั้งหมดนะครับเนาะก็เตรียมตัวให้ทันนะครับเนาะเพราะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับก็คือกลับมาทั้งหมดเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาทุกอันเลยนะครับเนาะแล้วก็กลับมาทุกชุดเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายที่แบบว่าเล่นยุคเก่าๆนะครับเนาะจะได้ซื้อหรือว่าคนที่เล่นยุคใหม่ๆนะครับเนาะจะได้กลับมาซื้ออีกแล้วนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเนาะปลายเดือนนี้นะครับจะกลับมาทั้งหมดแน่นอนนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นข่าวด่วนนะครับเนาะแล้วก็เป็นข่าวดีที่สุดเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแต่ละชุดนะครับเนาะจะกลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรก็ขอพี่มาได้นะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าอยากรู้กิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะมารายงานกิจกรรมล่วงหน้านะครับเนาะแล้วก็มีเกม Roblox ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าพี่เล่นนะครับก็ถือว่าใครที่อยากเล่นกับเกม Free Fire นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นกับพี่เกม Free Fire นะครับเนาะก็สามารถ add ID พี่มาได้นะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นเกม Roblox กับพี่นะครับเนาะก็พิมพ์ชื่อมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะ add ไปแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเรามาเล่นด้วยกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเล่นนะครับเนาะอยากเล่นเกมไหนกับพี่ก็ได้นะครับเนาะถ้าเวลาไหนพี่ on พี่ก็จะเล่นด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเล่นครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะเพื่อนพี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากมาแบบว่าเล่นกับพี่นะครับเนาะเป็นตี้เดียวกันก็บอกมาได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องก็คือแบบว่าเล่นกับพี่นะครับเนาะสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะพาไปตะลุยนะครับเนาะแล้วก็พาไปเล่นเกมนะครับเนาะพี่เลนเลยนะครับวงน้องพาไปกวนชาวบ้านนะครับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเล่นกับพี่นะครับเนาะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องใครที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็คือพิมพ์ UID มาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็การพิมพ์ UID หรือว่ากดไลค์กดแชร์ก็มีการลุ้นเพจไปในตัวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีการลุ้นเพจไปในตัวด้วยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีจัดๆเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพจนะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าครบ 270,000นะครับเนาะจะมีการแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือจะได้แน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย